สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนในส่วนของเรื่องสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะคะ อันดับแรกที่เราจะมาเรียนกันหรือทบทวนนะคะ ก็จะเป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวอย่างที่เขาให้มากันก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาการหาผลบวกของ149 บวกกับ 501 ในวงเล็บนะคะ แล้วก็ไปบวกกับอีก 238 และก็ 149 บวกกับวงเล็บ 501 บวกกับ 238 นะคะ เขาก็บวกให้นักเรียนดู ถ้ามีวงเล็บแบบนี้ คุณครูมักจะสอนเสมอ ถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เอา 149 ไปบวกกับ 501 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 4 เป็น 5 บวก 0 ก็ได้ 5 1 บวก 5 ก็ได้ 6 ก็จะได้ออกมาเป็น 650 และก็ค่อยเอาไปบวกกับ 238 แล้วก็ 650 ไปบวกกับ 238 0 บวก 8 ได้ 8 5 บวก 3 ได้ 8 6 บวก 2 เป็น 8 ดังนั้นตรงนี้ก็จะตอบว่า 888 นั่นเอง มาดูต่อ คุณครูขอโทษทีค่ะ ในส่วนของฝั่งขวาของเรา 149 ไปบวกกับในวงเล็บ ดังนั้นกรณีนี้เราจะต้องทำในวงเล็บให้เสร็จเสียก่อน ก็จะได้ว่า 501 บวกกับ 238 ขีดเส้นใต้ 1 เส้น 1 บวก 8 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 0 บวก 3 ก็ได้ 3 5 บวก 2 ได้ 7 ตรงนี้ก็จะเป็น 739 ตรงนี้ เราก็จะเอา 149 ไปบวกกับ 739 เขียนเลยค่ะ 9 บวก 9 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 3 ได้เท่าไหร่ ได้ 8 1 บวก 7 ได้ 8 คราวนี้ก็จะตอบเท่าไหร่เหมือนกันคะ 888 ดังนั้นนักเรียนดู ในฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งซ้ายที่เอาวงเล็บขึ้นก่อน กับฝั่งขวาที่เอาวงเล็บไว้ข้างหลัง ไม่ว่าจะวงเล็บไว้ตรงไหนคำตอบที่ได้ก็ออกมาได้ 888 เท่าเดิม เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ เขาบอกว่าจงหาผลบวกแล้วตอบว่าผลบวกข้อกอ และข้อขอเท่ากันหรือไม่ ไปดูที่ข้อ 1 กันก่อนเลย กอไก่เขาให้ 48 ไปบวกกับวงเล็บ 12 บวก 15 และขอไข่เขาให้วงเล็บ 48 บวก 12 ไปบวกกับ 15 นะคะ มาทำกอไก่กันก่อนเลย ในกอไก่นี้เราจะต้องทำตรงไหนก่อนคะ ทำในวงเล็บของเราก่อน ก็คือเอา 12 ไปบวกกับ 15 ก่อนนะคะ 12 บวก 15 ได้เท่าไหร่ 2 บวก 5 เป็น 2 บวก 5 ได้ 7 1 บวก 2 เป็น ไม่ใช่ขอโทษด้วยค่ะ 1 บวก 1 เป็น 2 ข้อนี้ก็จะได้ว่าเท่ากับ 27 ตรงนี้ก็จะเป็น 27 นะเนาะ ถ้าสมมุติเราตัดอันนี้ทิ้งก็จะเหลือแค่ 48 บวก 27 ได้เท่าไหร่เอ่ย เขียนเท่ากับอีกรอบหนึ่ง นักเรียนบางคนเอาสมุดเขียนไปพร้อมๆครูก็ได้นะลูก หรือลูกจะนั่งดูเฉยๆก็ได้แล้วแต่ ต่อไปเอา 48 ไปบวกกับอะไรคะ 27 8 บวก 7 ได้เท่าไหร่ เอา 8 ไว้ในใจ หรือ เราจะเอา 7 ไว้ในใจก็ได้ เราจะเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ เพราะการบวกมีสมบัติการสลับที่นะคะ จะเอา 8 ไปบวก 7 หรือ 7 ไปบวก 8 คำตอบก็ได้เท่าเดิมที่เราดูกันไปในคลิปก่อนๆนั้นนะคะ อันนี้ครูจะเอาตัวมากไว้ในใจแล้วกัน แล้วก็ค่อยนับตัวน้อยเอาจะได้เสร็จไว 8 ไว้ในใจแล้วก็ 9 10 11 12 13 14 15 ใส่ 5 ทด 1 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 2 เป็น 7 ก็ได้เท่ากับ 75 บางคนถ้าไม่อยากตั้ง บวกทดไว้ตรงนี้บางคนเขาคล่องหน่อย ลูกก็ดูเอาหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย หลักสิบบวกกับหลักสิบไปเลยนะคะ มันก็จะง่ายมากขึ้น อย่างเช่นอันนี้8บวก2 8บวก2ได้เท่าไหร่ 8ไว้ในใจ 9 10 ใส่ 0 ไปทดกับ 1 เอา 1 ไว้บน 4 เป็น 5 5บวก 1 ก็เป็น 6 แบบนี้ ก็จะได้ 60 ออกมา แสดงว่าวงเล็บนี้ก็จะหายไป กลายเป็นอะไรแทนคะ กลายเป็น 60 แทน ก็จะเหลือแค่ 60 บวกกับ 15 หลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย 0บวก5ได้ 5 6บวก1เป็น 7 ข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่คะ 75 แสดงว่าข้อ 1กอไก่และขอไข่เป็นยังไงคะ ผลบวกของเขาเป็นยังไงกันเอ่ย เท่ากัน แล้วก็ตอบว่าเท่ากัน เท่านั้นเอง ไปดูข้อ 2 ค่ะเด็กๆ ให้กอไก่และขอไข่มาเหมือนเดิม กอไก่ของเรา 17 บวก 26 บวก 14 เราจะลองบวกแบบไม่ต้องตั้งทดกันเนาะ ลูกอยู่ป.6 แล้ว อะไรผ่านได้ผ่าน ผ่านนี่ก็คือหมายความว่าถ้าไม่จำเป็นต้องตั้งแบบนี้ก็ตั้งแบบที่ครูสอนมันจะได้ไวขึ้นเนาะลูกเนาะ ไป ในวงเล็บเอาหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยก่อน 7บวก 6 หรือจะเอา6บวก7ก่อนก็ได้ อันไหนขึ้นก่อนก็ได้ เพราะว่าการบวกมีสมบัติการสลับที่ ถ้า7บวก6เอา7ไว้ในใจ 6ไว้ข้างนอก นับถึง6ก็พอ จะได้ไวหน่อย 7 แล้วก็8 9 10 11 12 13 ใส่3ทด 1 นั่นเอง ทด1ไว้บนเลข1 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 แล้วก็ไปบวกกับ14ตรงนี้ ตรงนี้ก็หายไปแล้วไง กลายเป็นอะไรแทน 43 แล้ว ได้เท่ากับเท่าไหร่ หลักหน่วยบวกหลักหน่วย 3บวก4เอา4ไว้ในใจแล้วกัน บวกไปอีก 3 4 5 6 7 บางคนบวกเลขไม่คล่อง นับนิ้วได้นะคะ คนเรานับไปนับมาเดี๋ยวก็คล่องเอง 4บวกกับ1ก็เป็น 5 57 นะคะ เอาไปดูข้อขอไข่กันบ้าง ทำในวงเล็บก่อน เท่ากับ เราเอา 17 บวกเขียนไว้รอเลย แล้วก็เหลือแค่ในวงเล็บมาต่อตรงนี้เท่านั้นเอง6บวก4ได้เท่าไหร่ เอา6ไว้ในใจบวกเพิ่มขึ้นมาอีก4 6 7 8 9 10ใส่0ทด1ตรงนี้1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4 40นั่นเองบวกเลขเลย7บวก0ได้7 1บวก4เป็น5ข้อ2สรุปได้เหมือนเดิมว่าเป็นยังไงกันคะ ข้อกและข้อขอเป็นยังไงกันเอ่ยเท่ากันเพราะคำตอบที่ได้ออกมาก็คือ57เหมือนกันในข้อนี้ตอบเท่ากันนะคะไปดูข้อ3ข้อสุดท้ายของเรานะคะวันนี้ ทบทวนวันละนิด เปิดเทอมก็จะได้คล่องมากขึ้นนะลูกนะ21บวกกับวงเล็บ9บวก105และข้อขอไข่ วงเล็บ21บวก9ไปบวกกับ105ดูต่อ ทำข้อกอไก่ก่อน อันนี้เขียน21บวกรอไว้เลย และก็เหลือแค่ในวงเล็บที่เราต้องหา จริงๆข้อนี้คุณครูเอา105ไว้ในใจเลยแล้วก็ชูนิ้วขึ้นมาอีก9เลย เพราะว่าบวกเลขเอาแบบนี้ก็ได้105บวกขึ้นมาอีก9เป็น106 107 108 109 110 111 112 113และ114ก็จะเป็น114เท่ากับ1เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วย1บวก4เป็น5 2หลัก10กับ1หลัก10 2บวก1ก็เป็น3หลักร้อยตัวนี้ไม่มีคู่แล้วดึงลงมาดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ในส่วนของข้อกอไก่ตอบ135นั่นเอง ไปดูข้อขอไข่ลูก ข้อขอไข่ทำในวงเล็บก่อนก็ได้ เอา21ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก9นิ้ว21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ในวงเล็บได้เท่ากับ 30 แล้วก็ไปบวกกับนอกวงเล็บคือ 105 ได้เท่าไหร่เอ่ย หลักหน่วยคือ 0 ไปบวกกับ 5 ก็ได้ 5 3 ไปบวกกับ 0 ในหลัก 10 ก็ได้ 3 1 หลักร้อยไม่มีให้บวก 1 ลงมา ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ 135 ทั้งข้อกและข้อขอ แสดงว่าข้อ 3 เนี่ยเป็นยังไงกันเอ่ย เท่ากัน เขาสรุปให้เราฟังตรงข้างล่าง นักเรียนดูข้างล่างตรงนี้ ที่เขาสรุปให้ลูกดู เขาบอกว่าจำนวน 3 จำนวนที่นำมาบวกกัน จะบวกจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 หรือ บวกจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 ก่อน แล้วจึง บวกกับจำนวนที่เหลือ ผลบวกย่อมเท่ากัน สมบัตินี้เรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวก พูดง่ายๆเลย การบวกนักเรียนจะ บวกคู่หน้าก่อน หรือจะบวกคู่หลังก่อน คำตอบก็เป็นยังไงกันคะ เท่ากันออกมาเท่ากันอยู่ดี ในกรณีนี้มันเอามาช่วยในการจับคู่เลขบางคู่ที่บวกกันได้ง่ายมากกว่า แล้วค่อยไปบวกเลขที่เหลือ มันจะทำให้นักเรียนคิดเลขได้ไวขึ้นนะคะ ในส่วนนี้ อย่างเช่น เขาให้อันนี้มา เขาให้โจทย์ เขาให้ตัวอย่างนี้มา สมมุตินะคะ ในกรณีนี้ ถ้าลูกดู มันจะทำให้ลูกบวกได้ง่ายขึ้นมากกว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ 5 ไปบวกกับ 31 มันก็จะได้ 36 แล้วก็ค่อยไปบวกกับ 5 ใช่ไหม บางทีเราคิดมันก็เป็นเลขที่ซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้าสมมตินักเรียนเปลี่ยนคู่ให้เขาเป็น 5 บวก 5 แล้วก็ค่อยไปบวกกับ 31 5 บวก 5 ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่คะ 10 10 บวกกับ 31 ก็ได้เท่าไหร่ 31 บวก 10 ก็ได้ 41 นั่นเอง มันก็ทำให้เราหาคำตอบได้เป็นยังไงมากขึ้นค่ะ ไวมากขึ้น การเปลี่ยนหมู่ทำให้นักเรียนสามารถหาคำตอบได้ไวมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเขาก็เลย มีสมบัตินี้ขึ้นมานะ จริงๆสมบัตินี้มันมีอยู่แล้ว แต่คือก็ตั้งชื่อให้มัน แล้วก็ให้นักเรียนเข้าใจเผื่อนำไปใช้ได้ง่ายมากขึ้น นะคะ คุณครูก็มีเรื่องมาทบทวนนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ